สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะ อันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะเพื่อนๆก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนๆที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผม ของเพื่อนๆจะมี คิว อาร์ code ด้านล่างนะผมที่ผมแปะไว้ให้กับเพื่อนๆเช่นกันนะครับสแกน คิว อาร์ code ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะผมเพื่อนๆจะอยู่ในหน้านี้นะผมก็ให้เพื่อนๆมากดสมัครใช้งานกันก่อนเลยนะปุ่มเขียวๆอย่างนี้นะ คลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้ก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะผมเพื่อนๆจะอยู่ในส่วนของเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี่นะครับ ตรงกลางหน้าจอนะผมเพื่อนๆจะมีโลโก้หลากหลายโลโก้หลากหลายแพลตฟอร์มเพื่อนๆเลือกเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับเพื่อนๆเลือกในส่วนของ TikTok นะครับ ตรงกลางอ่าเลื่อนลงมาแล้วผมเพื่อนๆจะเห็นคำว่าหมวดหมู่นะคลิกเข้าไปก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผม เพื่อนๆสนใจตัวไหนก็มาเลือกได้นะครับเอาวิดีโอนี้นะผมพาเพื่อนๆเพิ่มผู้ติดตามเราก็เลือกผู้เพิ่มผู้ติดตามไปนะครับบริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะ ลิงก์นะ copy ลิงก์อ่าโปรไฟล์นะที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะก็เป็นโปรไฟล์นี้นะ ก็วางลิงก์ได้เลยนะ ใส่จำนวนที่เพื่อนต้องการนะใส่ไปสักหนึ่งร้อยผู้ติดตามแล้วกันนะ กดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะ ระหว่างที่รอนะผมจะขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยแล้วกันนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่นะเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะครับซ้ายบนนะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับด้านล่างตรงนี้นะเป็นสถานะผมก็รอดำเนินการนะครับเสร็จเรียบร้อยเราจะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ code นะผม TrueMoney Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ code ละกันนะครับเราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น คิว อาร์ code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือนะครับสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ต่อไปในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผม หากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมสามารถมาติดต่อแอดมินที่เว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะ หรือว่าจะแอดไลน์ตรงนี้นะผมขวาบนก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปนะผมจะเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนๆสแกนแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนๆสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นรายได้เสริมให้กับเราอีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบห้าร้อยบาทนะผมก็สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่ายอดผู้ติดตามเราน่าจะเพิ่มแล้วนะผมตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่ สี่สิบสี่ คนนะผมเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะ สี่สิบห้า แล้วนะผมกำลังทยอยเพิ่มให้กับเราเลยนะผม ตอนนี้เว็บไซต์ก็กำลัง รันตามคิวให้กับเรานะผมเพื่อนไม่ต้องตกใจไปนะถ้ายอดยังไม่ขึ้นนะครับ ปกติบริการนี้เขาจะบอกนาทีไว้นะผมว่ากี่นาทีเนาะของเราประมาณสิบห้านาทีนะผมแต่ว่าเพื่อการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็รอไม่นานมากนะผมเขาเขียนว่าสิบห้านาทีเนาะแต่ผมรอไปไม่ถึงห้านาทีเลยนะผมผู้ติดตามผมก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ให้เพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนไลค์คนแชร์คนอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่า TikTok ที่ผมพาทำนะผม YouTube Instagram Facebook ก็ทำได้นะผมเพื่อนๆสนใจคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ